ตอนนี้นะคะเราได้ตัวอย่างปลามาแล้วก็จะทำการเหมือน เอาเกล็ดปลาออกนะคะเขาก็จะต้องเอาเกล็ดปลาด้านนอกออกเพื่อให้ย้อมสีเข้าไปติดกระดูกข้างในนะคะตอนนี้เป็นการเตรียมตัวอย่างก่อนเดี๋ยววันนี้จะทำการขอดเกล็ดปลาให้ดูนะ โอเคค่ะวิธีการก็คือเอาตัว forceps เนาะย้อนเกล็ดของมันเกล็ดปลาแล้วก็ย้อนมันก็จะหลุดออกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ คราวนี้พอขอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วเราจะทำการเอาเครื่องในออกนะคะด้วยการเปิดท้องของปลา ตรงนี้ก็จะใช้วิธีการกรีดหน้าท้องใช้มีดนะกรีดเข้าไป ไม่ต้องทำแผลใหญ่มากนะคะเดี๋ยวไส้แตก พอให้เป็นรูเท่านี้เนาะแล้วก็ใช้ forceps ดึงเอาเครื่องในเขาออกมา โอเคค่ะหลังจากที่เราได้ปลาที่เราขอดเกล็ดออกหมดแล้วเนาะแล้วก็เอาอวัยวะข้างในออกแล้วนะคะแบบนี้ เราจะเอาปลามาทำการใส่สาร fixative หรือเรียกว่าสารรักษาสภาพนะคะอย่างวันนี้เราจะใช้ 10% ฟอร์มาลีนนะ ตัวนี้แล้วก็ หาภาชนะใส่น้องก่อนนะคะใส่ปลาเข้าไป3ตัวนะคะแล้วก็ เติมฟอร์มาลีนนะคะ พอให้ท่วมปลาเฉยๆนะแล้วก็จะแช่ไว้ อย่างน้อย2วันนะคะเราก็จะกลับมาทำกระบวนการทำให้ใสอีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะหลังจากที่เราเอาตัวอย่างของเราเนาะตัวนี้แช่อยู่ในฟอร์มาลีนทั้งหมด4วันนะคะวันนี้เราจะทำการเอาตัวอย่างออกมาล้างหรือการ washing นะคะโดยใช้น้ำเปล่าจำนวนมากเลยเทผ่านให้ไหลล้างฟอร์มาลีนออกไปนะคะส่วนตัวฟอร์มาลีนตัวนี้เราจะเก็บเทไว้ในขวดที่ปิดมิดชิดเพื่อที่จะเอามาใช้ในภายหลังนะคะ โอเคค่ะเราก็จะเอาปลามาทำการล้างผ่านน้ำเปล่านะคะเปิดน้ำแบบนี้ แล้วก็ ล้างนะคะ โดยที่ไม่ต้องเปิดน้ำแรงมากนะเปิดให้เบาๆแล้วก็ ให้เขาไหล ผ่านซิงค์ลงไปนะคะเป็นการชะล้างฟอร์มาลีนออกให้หมด ทิ้งไว้ประมาณ1วัน ค่ะหลังจากที่เราล้างฟอร์มาลีนออกจากตัวน้องปลาแล้วเนาะเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะทำการดึงน้ำออกจากเซลล์นะคะ เพื่อให้สีย้อมกระดูกเข้าไปถึงกระดูกที่เราจะย้อมได้ง่ายมากขึ้นเนาะวิธีการที่เราจะ ทำการดึงน้ำก็คือใส่แอลกอฮอล์ในความเข้มข้นต่างกันนะคะ ตอนนี้เราจะมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ทั้งหมด 4 ชนิด แล้วก็ 1 ชนิดจะเป็นน้ำกลั่นนะคะ ก็จะเห็นว่าชนิดแรกที่เราจะใส่คือแอลกอฮอล์ 50% แอลกอฮอล์ 70% ค่ะ แอลกอฮอล์ 95% และสุดท้ายคือ Absolute Ethanol ก็คือแอลกอฮอล์ 100% นะคะ เราจะทำการ เทแอลกอฮอล์นะคะ ใส่ตัวอย่างของเรานะ แช่ไว้ 1 ชั่วโมงและเทออก แล้วก็เปลี่ยนความเข้มข้นของแอลกอฮอล์มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เทพอให้ท่วมตัวอย่างนะคะ ให้ท่วมทั้งตัวแบบนี้เลย ค่ะขั้นตอนถัดไปหลังจากการที่เราทำแอลกอฮอล์ซีรีส์เสร็จแล้ว เราจะใช้สีย้อมที่ชื่อว่า Ancient Blue นะคะ ซึ่งจะมี ส่วนผสมของ แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของกรดซิตริกที่อยู่ในนี้ด้วยนะคะทำการ เขย่าสารนิดนึงเพื่อให้สีมันขึ้นมานะคะ เพราะว่า Ancient Blue มันจะเป็นอนุภาคค่อนข้างที่จะ ใหญ่ มันจะเข้าไปติดในกระดูกยากมากขึ้น จะทำการเทลงไปให้ท่วมตัวอย่างเหมือนกันเนาะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของเรานะคะ จะแช่ทิ้งไว้ 3-5 วัน เราจะมาเช็คดูทุกวันว่าสีมันเข้าไปซึมดีแล้วหรือยังนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำการย้อมสีฟ้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเก็บสารที่เป็นสีย้อมกลับเข้าไปในขวดเหมือนเดิมเนาะเพื่อทำการย้อมรอบใหม่ได้ หลังจากนั้นเราจะทำกระบวนการที่เรียกว่า ดึงน้ำเข้านะคะ จะเริ่มจาก เอาแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นสูง ก็คือเริ่มจากแอลกอฮอล์100 95 70 50 และกลับไปด้วยที่น้ำกลั่นสุดท้ายนี้นะคะ เป็นขั้นตอนละ 2 ชั่วโมงค่ะ ค่ะในขั้นตอนถัดไปนะคะที่เราจะทำก็คือเป็นการทำให้กล้ามเนื้อมันใส ด้วยสารที่ชื่อว่าโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ ตัวนี้เราจะใช้สัดส่วน ผสมกับน้ำโดยการชั่งข้างในมันจะเป็นเกล็ด เป็นเม็ดๆอย่างนี้เนาะได้ฟังเสียงมันจะเป็นเกล็ดเสร็จแล้วเราก็จะผสมน้ำความเข้มข้นที่เราจะใช้ในวันนี้คือ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ 2% นะคะเราก็จะเทลงไปเพื่อแช่ตัวปลาไว้ทำให้กล้ามเนื้อใสค่ะ ทิ้งไว้ตามระยะเวลา เพราะว่าเราจะตรวจดูทุกวันว่ากล้ามเนื้อเราใสดีหรือเปล่า ค่อยมาเติมสีแดงค่ะ ตอนนี้นะคะปลาดองใสของเราที่แช่ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ ก็จะมองเห็นตัวปลาข้างในแล้ว มองเห็นกระดูกข้างในแล้ว เดี๋ยวจะเอาให้ดูใกล้ๆนะ เวลาที่เราจะย้อมสีต่อค่ะ สีแดงเราจะมองเห็นกระดูกข้างในก่อนว่า ปลาเขาเห็นกระดูกหรือยัง ตอนนี้คือมองใสจนเห็นกระดูกแล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนสารที่อยู่ข้างในออก สีย้อมถัดไปนะคะ จะเป็นสีย้อมที่ติดกระดูกส่วนแข็ง ชื่อว่า alizarin red นะคะ เราก็จะทำการเขย่าสีนิดนึงนะคะ alizarin red จริงแต่ว่าจะมีออกสีม่วงๆนะคะ ไม่ได้เป็นสีแดงเนาะ จะเป็นสีม่วงอมแดง เดี๋ยวเราจะย้อม alizarin red ลงไปนะคะ เทให้ทั่วเหมือนเดิมเลย ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะคะ แล้วก็มาเช็คดูอีกรอบหนึ่งว่าสีมันติดดีหรือยังนะคะ หลังจากที่เราย้อมสี alizarin red แล้วนะคะ ถัดไปจากนี้เราก็จะเป็นการเข้าไปสู่กระบวนการที่เรียกว่าการแช่ solution โดยที่ solution จะทำวิธีการก็คือใช้กลีเซอรีนนะคะ ผสมกับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ 2% โดยที่จะผสมความเข้มข้นก็คือ 1:3 โดยใช้ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ 2% เนี่ย3ส่วนนะคะ แล้วก็กลีเซอรีน 1 ส่วน หลังจากนั้นก็เป็น 1:1 และสุดท้ายก็จะเป็น 3:1 นะคะ โดยที่จะมีกลีเซอรีนเยอะกว่า ก็จะมีความหนืดมากกว่า แล้วก็เราจะเท สารที่อยู่ในขวดโหลนี้ออกนะ ตอนนี้ตัวอย่างก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากแล้วนะคะ ก็จะใส่สารลงไป โดยที่จะแช่ 1:3 ก่อนนะคะ เอาให้พอท่วมตัวอย่างเหมือนเดิม โดยขั้นตอนนี้จะทิ้งไว้ สารละ 1 วันค่ะ เมื่อครบ 3 สารแล้วเราค่อยจะเติมกลีเซอรีนเข้าไปทั้งหมดเลยนะคะ และนี่คือตัวอย่างที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ ก็คือจากห้องปฏิบัติการเราจะนำตัวอย่างใส่ในขวดที่เราจะจัดแสดง ด้านในจะเป็นกลีเซอรีนนะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นและใส่ไทมอลลงไปด้วยเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรา และเราจะนำตัวอย่างของเรามาจัดแสดงภายในนิทรรศการที่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาค่ะ โซนจัดแสดงของเราคือ Bio Art หรือชีวศิลป์นะคะ และถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ จะเข้ามาชมนิทรรศการ Bio Art ของเรานะคะ ก็เข้ามาพบกับเราได้ที่ศูนย์พิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ